คุณผู้ชมคะก็มีผู้หญิงคนหนึ่งก็ไปอ้างว่าเป็นนายหน้าพาคนไปทำงานที่เกาหลีใต้ได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็หลอกหลอกเขาไปเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ไปทำงานแล้วก็เสียเงินไปด้วยทีนี้ตำรวจรู้เลยนะว่าคนนี้คือใครนะคะตามไปจับถึงที่บ้านแต่ไม่เคยเจอตัวครั้งสุดท้ายล่าสุดเนี่ยคือโดนแล้วนะคะโดนจับแล้วเพราะซ่อนอยู่ในเครื่องซักผ้า
อืม
ที่ผ่านมาก็คือซ่อนอยู่ในเครื่องซักผ้า อันนี้แหละก็เลยไม่เคยถูกจับได้
อ๋อ ครับ
แต่ครั้งนี้ไม่รู้มันแน่นมันอึดอัดหรือมันยังไงไม่รู้ขยุกขยิกขยุกขยิกเครื่องซักผ้าขยับ
ไปซ่อมตู้ซักผ้าต่อ ไป
อืม
เจ้าหน้าที่ก็เลยเปิดอะปั๊มพาม เจอซ่อนอยู่ในนี้ค่ะ
ครับ
ไม่รอดนะคะนางสาวเอมอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีฉ้อโกงหลอกพาคนไปทำงานที่เกาหลีใต้มีอยู่สองหมายจับคาตัวอยู่นะคะไปจับได้ที่บ้านในตำบลสง่าบ้านอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่หนีมานานกว่าหกเดือน
ไปซ่อมตู้ซักผ้าต่อ ไปเกาหลีสนุกไหม
คือเจ้าหน้าที่เขาสืบ มาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะจนกระทั่งทราบว่าอ่ะผู้ต้องหาอยู่ที่บ้านหลังนี้อยู่กับลูกชายแล้วก็แม่สามีก็เลยไปตรวจค้นในบ้านก็ไม่เจอนะตอนแรกก็ไม่เจอแล้วคนในบ้านก็ไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เลยไม่ให้ข้อมูลไม่ให้อะไรเลยแต่เจ้าหน้าที่เขาสังเกตเห็นเองนะคะว่าเครื่องซักผ้าเนี่ยมันขยับผิดปกติก็เลยไปเปิดก็เลยเจอนั่นเองนะคะอ้างบอกว่าโอ้เข้ามาซ่อมเครื่องซักผ้าเขาซ่อมเครื่องซักผ้ากันด้วยการลงไป
ไปเกาหลีสนุกไหม
อืม
นั่งอยู่ในนี้เลยนะคะ ผู้ต้องหาบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบแล้วพยายามจะจับกุมหลายครั้งแต่ก็ใช้วิธีนี้แหละ
ไปซ่อมตู้ซักผ้าต่อ ไป
ก็เลยรอดมาได้ทุกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่รอดค่ะ
ครับ เคยเห็นแต่ลงไปซ่อนอยู่ในโอ่ง
เออ
อันนี้ลงไปในเครื่องซักผ้าเลยนะ
เขาบอกเขาไปลงไปซ่อมเครื่องซักผ้า